สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีสวัสดี ชาวเกษอิสานครับพี่น้องเนาะวันนี้พามาเบิ่งครับ ฝนใหม่ฝ่าใหม่มาเนาะ ต้นไม้เฮาชุ่มชื่นขนาดครับพี่น้องนะครับ โอ้เป็นตาดีใจนำเพิ่นนะครับ ฝนตกมา เปียกทั่ว พื้นปัตตภีครับพี่น้องนะครับ ชุ่มชื่นโอ้ดอกดกแห้งเลยพี่น้อง เอ้ย ดอกดกดกพี่น้องเอ้ย ต้นเขาก็บ่ได้ใหญ่อิหยังดอกต้นเขา พอแต่ ได้สองเดือนกว่าๆพี่น้องสองเดือนกับอีกสิบหกมื้อครับ หลังจากที่ตัดแต่งสาวนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อันนี้ต่อเก้าเพิ่นครับ อันนี้ต่อเก้าเพิ่นครับพี่น้องครับ อันนี้คือต่อเก้า ส่วน ดอกเขานี่ดกดีครับพี่น้องตัวนี้แสงทองครับพี่น้องพันธุ์แสงทองเขา ครับยอดฮิตยอดนิยมพี่น้อง เพิ่นได้รับนะครับ รับปุ๋ยนะครับให้น้ำสม่ำเสมอมันก็ได้จังซี่แหล้วครับพี่น้องเนาะ สำหรับผมผมให้น้ำมือเว้นมือครับหน้าแล้งนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ พามาเบิ่งฝนตกใส่นะครับต้นพุทราเฮานะครับสดชื่นนะครับพี่น้องแล้วก็ มาลองกล่องไม้นำครับพี่น้องเนาะ ซื้อกล่องมาใหม่นะครับ มาลองกล่องใหม่นำ ทดสอบเบิ่งนะครับ ระบบเสียงแล้วก็ ความละเอียดของ กล่องนะครับเนาะพี่น้องครับ ตัวเก่าบ่ได้เรื่องพี่น้องนะ มี เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับได้สั่งจองต้นพันธุ์หน้า มาเนาะครับเนาะหลายต่อหลายคนครับ กะ ขอบคุญขอบคุณนะครับพี่น้องเนาะแฟนเพจแล้วก็ บ่แม่นแฟนเพจไหมครับพี่น้องนะครับแฟนแฟนเฮา YouTube เอฟ ซี เฮาเนาะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ สู้นำกันไปพี่น้องนะครับ พี่น้องท่านใดคิดฮอดคิดถึงกันนะครับพี่น้องเนาะ มาเยี่ยมมายามกันครับพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมมายามกันนะครับ มาปลูกบักท่านซอยครับพี่น้องนะครับ มาปลูกท่านซอยแปลงใหม่ของผมอีกสองไร่ สองไร่สามงานพี่น้องไถใหม่ๆครับไถใหม่ครับ ไถใหม่ๆเลยพี่น้องสองไร่สามงานตอนนี้สิลงประมาณ สามร้อยต้นนะครับ บริไทยให้เพิ่งตอนกลางวันนะครับพี่น้องฝนมันตกนะครับ ต้นน้อยต้นใหญ่ ดินผมมันบ่ค่อย งามครับพี่น้อง ดินบ่ค่อยงามครับ มันเป็น ดินประมาณนี้ครับพี่น้อง จักสิว่าดินล้วนจักสิว่าดินทรายหน่อยจักสิว่าจังใดครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นที่น้อยกว่าหมู่นะครับเพราะว่าสิใส่ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยสูตรหยังก็ใส่มาแล้วครับพี่น้องใส่ฮอร์โมนใส่ใจพร้อมโอ้ย ก็ซ้ำนี่แหละครับ ปีที่แล้วก่อนตัดก็ต้นเข้าหน่อยๆอย่างนี้แหละครับ พอตัดแล้วก็แตกเนาะตอกแตกขึ้นมาก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สองเดือนครึ่งนะครับสองเดือนครึ่ง เพิ่นเปิดออกดอกไว้แท้ๆได้ไม่หอดหน่วยครับพี่น้องเห็นหน่วยบ่นะครับ เห็นลูกเขาบ่นะ นะครับ หน่วยก็มีครับพี่น้องนะครับ พาเดินชมสวนตอนกลางคืนบรรยากาศเย็นๆพี่น้องฝนตกแล้วใหม่ๆนะครับ ฝนตกแล้วใหม่ๆ อืมสำหรับท่านใดที่อยากได้นะครับสนใจก็สั่งจองเข้ามาอีกครับพี่น้อง สั่งจองเข้ามาเดี๋ยวจัดให้ครับ แต่ว่าเป็นนะครับ เป็นช่วงเดือน ผมสิจองให้สำหรับเป็นช่วงเดือนถัดไปครับพี่น้องนะครับปลายเดือนพฤษภานะครับต้นเดือนมิถุนายนนะครับ สำหรับเดือนพฤษภานี้นะครับต้นเดือนพฤษภานี้นะครับ เต็มแล้วครับพี่น้องนะครับ เต็มแล้วนะครับแต่กะสิ พยายามจัดให้อยู่ครับถ้าพี่น้องสั่งจองมากกะสิจัดให้อยู่พยายามจัดให้อยู่นะครับ ยอดของผมมันยอดบ่หลายครับพี่น้องนะครับ ได้แค่สามพันต้นเท่านั้นครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดสั่งเข้ามาซาผมกะ สั่งจองให้นะครับเดือนเป็นเดือนปลายเดือนพฤษภาต้นเดือนมิถุนาครับพี่น้องนะครับปลูกบ่ช้าแล้วครับปลูกยามใดก็ได้นะครับ ปลูกหน้าฝนแห้งดีครับพี่น้อง ปลูกหน้าฝนดูแลง่ายครับดินชุ่มนะครับไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับ ยอดของเขาก็แท่งยอดดีครับแท่งยอดสวยนะครับ ยอดของเขาก็จะแตกออกมาใหม่เรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ เป็นลูกน้ำเป็นดอกน้ำ เป็นหน่วยออกมาน้ำพี่น้องนะครับ แตกยอดกันดีครับต้นนี้ต้นผูนะครับต้น พวงทองพี่น้องพวงทองเบิ่งง่ายๆลูกเขาออกกลมๆครับพี่น้อง ถามว่าดกบ่พวงทองมันกะ บ่บ่ปานใดครับพี่น้องบ่ปานใดนะครับ กับพ่อๆกับแสงทองแหละครับแต่เขาว่ามันเป็นต้นผูเนาะครับเนาะคุณพ่อเพิ่นว่ามันเป็นต้นผูนะครับ อ่ะต้นฉบับเขาว่าเป็นต้นผูแล้วก็ ผู้เขาผลิตมาเขาก็ว่ามันเป็นต้นผูอ่ะต้นผูกับต้นผูครับพี่น้องเนาะ มีไว้ในสวนต้นหนึ่งสองต้นก็ดีใจแล้วครับ ดีกว่าบ่มีนะครับพี่น้องเนาะ มีหลายกับบ่ดีครับพี่น้องมันมันรสชาติเขามันบ่ค่อย work ครับ มันจะออก นิ่มๆนะครับบ่กรอบนะครับ ออกนิ่มๆนะครับหวานๆจืดๆนะครับ ก็มีเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆเป็นบางต้นนะครับพี่น้องบ่บ่คือกันครับ คุณภาพเขาไม่เท่าไหร่เนาะ พาไปเบิ่งต้นไม้ครับพี่น้องนะครับย่างนำผมมาครับพี่น้องบ่ต้องไล่ตาครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้น ต้นใหม่ๆ อันนี้ ขนาดหน้าแล้งครับพี่น้อง ต้นต้นฝนนะครับเนาะ ต้นฝน เดือนเมษายนนี่ก็สิถือว่าเป็น ฝนอยู่ประมาณสี่สิบ สามสิบนะครับยี่สิบอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่มันจะตกนะครับ ก็ยังว่าเป็นหน้าแล้งอยู่นะครับยังถือว่าเป็นหน้าแล้งอยู่ แต่ ถ้าเราให้น้ำสม่ำเสมอนะครับพี่น้องให้น้ำสม่ำเสมอ แล้วก็มันให้ปุ๋ยนะครับ ดูแลวัชพืชนะครับปรสิตอย่าให้ขึ้นนะครับพวก เพลี้ยพวกไรแดงนะครับพี่น้องนะครับ ดอกของเขานะแทบจะดกกว่าต้นผูอีกครับพี่น้องนะครับถ้าไว้เบิดนี้นะโอ้ยเอาบ่ไหวครับพี่น้องนะครับ ปลูกให้เต็มที่ครับพี่น้องปลูกปลูกไปนะครับปลูกให้เต็มที่นะครับ เฮ็ดอย่าให้มันได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นครับพี่น้องเฮ็ดให้มันพอใส่นะครับ เฮ็ดให้มันคุ้มกับค่าเมื่อยเฮานะครับ ปลูกมันสองร้อยต้นขึ้นไปโลดครับพี่น้องครับมันสิได้ ซอยเฮานะครับในเรื่องภาระต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเงินเนาะครับพี่น้องเนาะ การอยู่การกินเฮาสิได้ดีขึ้นครับพี่น้อง ปลูกเฮาก็ได้กินเองนะครับขายเฮาก็ได้เงินพร้อมพี่น้องนะครับได้กินได้ขายพร้อมนะครับ หดน้ำหดสวนย่างถากหญ้าในหัวในสวนเฮานะครับ เมื่อยมาเฮาก็เก็บกินนะครับพี่น้องทั้งเก็บทั้งกินครับพี่น้องนะครับ ทั้งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก็บกินไปพร้อมครับพี่น้อง โอ้ ที่ถ่ายให้เบิ่งนี่บ่เป็นหยังครับพี่น้องนะครับ อยากให้เบิ่งนะครับว่าเออหน้าฝนครับโอ้เป็นตาชุ่มชื้นนำเขาครับพี่น้องเนาะ เขาก็มีชีวิตของเขานะครับ เพิ่นนี่ก็สูงท่วมหัวแล้วครับพี่น้องนะ แต่ละต้นก็จะมีต้นน้อยต้นใหญ่นะครับก็แล้วตั้งแต่หน้าดินของเฮานะครับ พี่น้องแล้วก็ แล้วแต่การดูแลของเฮาคือกันครับพี่น้องดูแลก็คิดว่าบ่เกินความสามารถของพี่น้องหรอกครับพี่น้องเนาะ นะครับโอเคครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ขอสวัสดีก่อนนะพี่น้องเนาะ มีสายเรียกเขานะครับมีสายเขานะครับ โอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ